ทักทายสบายดีพี่น้องกองไปเบิร์ดสุขุสุขคนตอนนี้ก็มาพบพ้อกับดีเจปอยเซียเซนเก่าซึ่งเคยตอนนี้ดีเจปอยเซียกับสิพาพี่พาน้องไปที่จักรจันทร์แต่ว่าตอนนี้ดีเจปอยเซียก็ลืมกับของ <laughs> เออตอนนี้ก็สิไปนั่งพักก่อนเนาะนี่คือขัวอันที่อันข้ามไปอันทางบ้านนาหวาเนาะขัวไปทางบ้านนาหวาเพิ่งเอาเนาะตอนนี้ดีเจปอยเซียก็สิไปนั่งพักแถวกระท่อมน้อยก่อนว่าสิไปที่จักรจันทร์แต่ว่าลืมกับของโอ้ยนั่งพักผ่อนก่อนตากแดดตากหน้ามาเนาะฮ้อนหลายแต่ว่ามันก็ม่วนซื่นอยู่เที่ยวป่าเนาะเออไปนั่งพักผ่อนกินน้ำเย็นๆก่อนว่าสิกลับเมื่อคืนหันแล้วเนาะเนื่องจากว่าดิจิปอเซลนี่ได้ลืมกับของว่าสิมาติดจักจันก็เลยบ่ได้ติดซ้ำนี่มาหานั่งพักผ่อนในกระตูบน้อยนี่เนาะเออกระตูบน้อยหิมทางนี่โอ้ฟ้าก็ห้องครึมๆอยู่เนาะเออสงสัยฝนสิตกอีกบ่จักมื้อแลงนี่เนาะเออหายังเขียดยังกบพี่น้องเอ้ยอยู่ไฮ่อยู่หน้าเนาะเอออยู่บ้านนอกบ้านนาเฮากันแนวนี้แหละโอ้สายลมพัดมาเย็นบ่อยๆเนาะนี่กระท่อมน้อยพี่น้องกระท่อมน้อยนี่กระท่อมทำใจก็ว่าได้เนาะเออนี่เบิ่งเอาเนาะโอ้บรรยากาศชิวๆเนาะเออถึงว่ากระท่อมห่างๆแต่ว่าก็นั่งสบายเย็นดีเนาะเอาอาหารมากินอยู่ในนี่ก็ม่วนเนาะเออว่าสิมาหาเลาะอันถ่ายของถ่ายคลิปเลยเนาะเนื่องจากว่าดิจิปอลเซลนี่อันได้สวยโอกาสเนาะที่จะมาถ่ายคลิปเออดิจิปอลเซลลืมกับของก็เลยแบบว่าให้มันมีประโยชน์แน่กระเทือนได้ออกมาเฮาก็ฮ้อนแดดเนาะนี่เบิ่งเอาเนาะโอ้โห มากว่าพี่น้องมากว่าไปเบิ่งกันเลยเออบังเอิญอีหลีนี่โอ้โหโชคดีเลยมาพบมากว่านี่ผลไม้บ้านนาเนาะเออนี่โอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่นี่คือต้นมันเนาะนี่คือต้นมันอันมีน้ำตกน้ำตาดอีหยังอีกเนาะเออน้ำตกน้ำไหลเวลาฝนตกมามันก็จะตกลงเนาะเออน้ำต้นตาดอยู่บ้านนอกบ้านนาอืมกินได้พี่น้องกินได้นี่กินได้ไผแน่เคยกินไผแน่เคยกินพี่น้องนี่อืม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 ไผแน่เคยกินเห็นบ่ต้นหวานเห็นบ่อยู่สู้ตับตาบอยู่เห็นบ่พี่น้องเออโอ้โหนี่มีผลประโยชน์หลายเนาะเออบางคนก็สิไปออกแบบอันเฮ็ดอันสีทาผมแบบธรรมชาติก็ได้เนาะเออหรือว่าจะไปเฮ็ดเหล้ามักแล้วแต่เนาะอืมแล้วแต่อันความสามารถของอันส่วนบุคคลเนาะถ้าผู้ใดมีความสามารถก็เฮ็ดได้เนาะเออเป็นผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่ว่าซั่นซะเนาะเออเป็นการประหยัดรายจ่ายเนาะเบิ่งเอาเด้อผู้ใดอยากก็มากินน้ำกันได้เนาะมาหาดีเจปอยเซลดีเจปอยเซลก็สิพามากินหมากหว้ากำลังสิสุกเนาะเออกำลังสุกแน่อะไรแล้วกำลังเหิมกำลังสุกเนาะพอดีกินเนาะเออซ้ำนี่ก็สุกกันแล้วพี่น้องเอ้ยกินได้โอ้โหพี่น้องเอ้ยเออมันสร้างสุดยอดจริงๆอยู่กับน้ำต้นตาดอีกอือหือ อืมคักหลายคักหลาย อืม คือมาแซ่บแต่ดี อืมนี่กับบอลหนทางเนาะออกไปหน้าหวานนะพุตานเนาะมันก็มีเป็นทางเนาะเฮาขามขวาไป อ่านเฮากายขวามาบางทีนี่เนาะเออไปบ้านน้ำหวานบ้านน้ำพุตานทางนั้นเนาะอืม ไผแน่เคยมาเนาะผู้ใดเคยมากะอัน มาลินมาเที่ยวมาส้มได้เนาะเออผู้ใดบ่เคยก็มาหาดีเจปอเซลดีเจปอเซลก็สิมามาเที่ยวพามาเที่ยวมาส้มเนาะเออจังไดก็ได้อืม อือหือนี่ อืมแซ่บอีหลีพี่น้อง อืม เสียงรถเขาปั่นเขาอยู่ในบ้านเนาะ ออกจากบ้านมานี่กะอันบ่ไกลบ่ไกลกับผู้ที่ย่างฮอดจอดถึง เนาะสมๆหวานๆอุ้ย เอาไปเฮ็ดอัน ผลิตภัณฑ์มันอยากขายคือน้ำเอางององุ่นเนาะเออรสชาติอยากขายคือน้ำองุ่นกับปานนั้น ไผแน่เคยกิน ผลิตภัณฑ์สัญญอด แซ่บดีพี่น้องเอ้ย จักจอกจักจันแถวนี้ก็หลายขนาดได้นี่แต่ว่าบังเอิญลืม ลืมมันนั่นเลย โอ้ยบอกไปว่ามาอะไรก็ได้ลืมก็ของก็เลยบ่ได้ติดซ้ำ บางเทื่อก็สิติดพอซ้ำได้กินเหมือนแหละเนาะ ติดพอได้ขายก็เอาไปขายแน่เลยแหละ เออ ก็ติดเมื่อกินแน่เนาะอืม ติดใส่ถุงยางเอาเบิ่งถุงยางคันมีถุงยางก็ติดใส่ถุงยางเอาเนาะ จังไดก็ได้เนาะเออ อือหือ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง พายาก็มาหาดีเจปอยซีเอลเด้อพุ่น งาว่างาหยังก็เป็นตะนังอันผ่อนคลายอยู่เนาะโฮมแถวนี้ก็ได้เนาะ เออมามามาพี่น้องมาลินมาเที่ยวมาส้มน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ เออนี่อยู่บ้านสะพานเมืองผีแขวงสารวัตรเนาะพี่น้องเนาะ เออมวน